คือวิ่งแล้วประมาณสัก 60-70 เริ่มมีอาการแบบรอดูถ้ามีอาการสั่น ถ้าลูกปืนมันสั่นพวกนี้มันจะสั่น
นะครับผม
อาการหอนมันจะมี2รูปแบบนะครับจะมี
โทษนะครับรถคันนี้เบื้องต้นอาการมันเป็นไงบ้างครับผม
อาการเบื้องต้นคือวิ่งแล้วประมาณสัก 60-70 เริ่มมีอาการแบบหอนนะครับผมเหมือนมีเสียงลมเหมือนมีอากาศเข้าไปในรถเหมือนจะมีเสียงหอนนะครับผมเพราะว่าเกิดจากลูกปืนมันเสียครับผม ดูเบื้องต้นก็ ขั้นแรกก็จะหมุนล้อดูนะครับพี่ จะหมุนล้อดูอันนี้แต่ไม่ได้ถอดออกมาแล้ว ปกติเราจะหมุนล้อดูถ้ามีอาการสั่น ถ้าลูกปืนมันสั่นพวกนี้มันจะสั่น
นะครับผม
ตอนนี้มันหมุนไม่ได้แล้วเพราะว่าเราถอดออกจากลูก
ก็คือถ้ามันมีอาการเนี่ย
เนี่ยมันจะสั่น
มันจะสั่น
ใช่ครับมันจะตึ๊ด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 ในมือเลย มันจะสะดุดนะครับผม ส่วนอาการหอนมันจะมี2รูปแบบนะครับจะมีหอนยางแล้วก็หอนลูกปืนด้วย
หอนยางและหอนลูกปืน
ใช่ครับผม
แต่มันต่างกันไหมครับ
ซึ่ง ต่างกันครับผมต่างกันอาการหอนของยางคือจะอยู่ที่ลายยางด้วยแล้วก็สภาพของยางถ้ายางดอกมันแข็งขึ้นเนี่ย ก็จะเกิดอาการหอนได้เหมือนกัน แต่ถ้าการหอนของลูกปืนนี่มันคือมันจะสั่นแล้วก็จะหอนแรงค่อนข้างแรงครับ